สวัสดีครับผมก็วันนี้เนี่ย เรามาอยู่กับเกม Line Rangers season สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยนะครับผม ตอนนี้เขามีประกาศออกมานะครับ วันนี้ที่ ยี่สิบหก นะ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับผม ตอนเวลา เก้าโมงสิบเก้า นะครับ เขาก็ประกาศออกมาว่า จริงๆแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะที่เขาประกาศนะครับ ว่าขยายเวลาการจัดส่งของรางวัลนะครับผมมาเป็น ในวันนี้นะครับ อ่าวันที่ ยี่สิบหก ก็คือในวันนี้นี่เองนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่ากี่โมงนะครับผม แล้วก็ patch balance เรื่อง patch นี้ผมงงมากนะครับ <coughs> ก็ผมเพิ่งตื่นตื่นมาเมื่อตะกี้เลยนะครับผม <laughs> ลงไปกินนมขึ้นมา อ่าแป๊บหนึ่งนะครับ แอบแฮปโทรศัพท์แม่ขึ้นมานะครับผม <laughs> เออมันก็บอกว่ามี patch balance ออกมานะครับ เข้ามาก็ยังไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับผม แล้วก็เนี่ย ไอที่กดอัปเดตเวอร์ชัน เมื่อวานมันก็อยู่อย่างนี้นะครับ เวอร์ชันล่าสุด สามจุดสาม เอ่อ สามจุดศูนย์จุดสาม แต่เวอร์ชันปัจจุบันที่ใช้อยู่คือ สามจุดศูนย์จุดสอง ยังไงเนี่ย คือผมยังไม่ได้อัปเดตใช่ไหม หรือยังไง เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันสักครู่นะครับ ไป อ่ะ แป๊บหนึ่ง นะเอาละ ตอนนี้เราก็ อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไป จริงๆตอนเข้าเกมมามันก็มีมีเลขให้ว่ามันมีข้อมูลอัปเดตอยู่ สิบห้า นะครับ สิบห้าทับสิบห้า ตอนก่อนอัปเดตนะ เมื่อกี้ก่อนที่ผมจะกดอัปเดตเป็นเวอร์ชัน สามจุดสาม เออ สามจุดศูนย์จุดสาม นะครับผม มันจะเอายังไงแน่เนี่ยนี่ผมทำไว้หลายคลิปแล้วนะ แต่ว่าอัพไม่ทันนะครับ ดองไว้ประมาณ <laughs> หลายคลิปอะ <laughs> พอเวลาขยันแล้วมึงเป็นอย่างนี้แหละ พอเวลากูขยันแล้วมึงเป็นอย่างนี้นะ อีสาน อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง คือสรุปแล้วเมื่อวานเนี่ยทำทำคลิปผ่านด่านหลักเนี่ย ผ่าน stage หลักเนี่ย ต้องมาทำใหม่หมดเลยนะครับผม <laughs> เพราะไม่รู้แม่งเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะ เออ ดีจริง เข้ามาดู ยู ไอ Interface เป็นไง <coughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับผม มีอะไรเปลี่ยนแปลงอ่ะไหน ยู ไอ ที่บอกว่าจะเปลี่ยนแปลงนะครับผม ไม่มีนะครับ ไหนอะ หรือว่า มันเปลี่ยนแปลงโดยที่เรารู้สึกไม่ได้นะครับ <laughs> เปลี่ยนแปลงไปแล้วหรือยัง ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ นี่นะครับ ก็เขาให้ของขวัญในการ ปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์อยู่เนี่ยห้าหมื่นนะครับห้าหมื่นเหรียญ นะครับผมป่ะเอามีเปิด อัตราการหลบหลีก สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ พลังเวทโจมตี หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับ เอ๊ยยังไงวะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หรือเปล่า ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง กิล ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องลองเล่นนะครับ เขาบอกจะปรับลดเวลาลงนะใช่ไหมในเลทนะครับผม ก็เดี๋ยว สิ่งที่เราต้องทำ แหมไม่อยากจะพูด <laughs> ได้รับภาระอันใหญ่ยิ่งมานะครับผม เอ้ย เดี๋ยวค่อยส่งแล้วกันนะครับ อ่ะ เอาอันนี้ก่อน <coughs> เรามาดู นาย อันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ายิ่งรับเร็วเท่าไหร่ยิ่งได้ของดีนะ พอยิ่งรับช้าแล้วแม่งยิ่งได้ของไม่ดีนะครับผม เนี่ยได้รูบี้เรื่องอะไรวะ ไม่ทันอ่าน <laughs> รับอย่างเดียวเลย เอาเอา เดี๋ยวดูข่าวสารของหัวกิวก่อนนะครับ ว่าเขาให้ตีไหน เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาปรับลดเวลาไหมนะ อ่า ยังไม่มีนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เขายังไม่ไม่มีเป้าหมายนะครับ ดูพลังก่อน ว้าอันนี้อีกนานนะครับ อันไหนก็ได้นะ เราเข้าเข้าแม่งไปเถอะเนอะ เอาอันนี้ง่าย <laughs> มีคนตีอยู่วะ วาย ล้อมัน <laughs> เฮ้ย ทำไงล่ะเนี่ย ลองไปเลยแล้วกันนะ คือผมจะดูลองเวลานะครับ หัวกิวนะครับ ไม่ว่ากันนะ เขาตีเปิดอะไรไปแล้วก็ปะลุยกัน อันนี้มันเวลามันน้อยกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบฆ่ามันก่อน ก็เหลือแค่หนึ่งเวลา เอ้ย ไม่ใช่ หนึ่งนาทีสามสิบนะครับ ที่จะมีเวลาที่จะทำ damage ได้แค่หนึ่งนาทีครึ่งนะ เปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็การโหลด ranger ก็เร็วขึ้นนะครับ เท่าที่เนี่ย เท่าที่เห็นนะครับ ก็เร็วเร็วขึ้นละ แต่แร่ลดลงนะครับ แร่แร่สูงสุดลดลงแล้วนะนะครับ เพราะจริงๆแล้วผมเมื่อวานที่ผมเล่นเนี่ยมีอยู่ สี่พัน นะครับ ตอนนี้เหลือแค่ สามพันเจ็ดร้อย เอ้ย สามพันหนึ่งร้อย เอง แล้วบอสจะง่ายขึ้นไหม ไม่นะครับผม ไม่มีทีท่าว่ามึงจะง่ายขึ้นนะครับ <laughs> เหมือนเดิมนะครับ เรนเจอร์กูก็เดินตกรูอีกแล้วนะครับผม แม่งพากันไปเด้อ ศัตรูของ อื้อหือ ศัตรูตัวเล็กตัวน้อยของของศัตรูออกมานี่เราก็ ไออีห่าอีกานี่มึงไม่ใช่ไม่ใช่อีกานกฟีนิกซ์ใช่ไหมนกฟีนิกซ์เปล่า หรือว่าริเวอร์เบิร์ด ก็ มึงก็ไม่เล่นกองหน้าเลยนะครับมันก็มามาจะเล่นแต่กองหลังเราอย่างเดียวซึ่งตัวทำ damage เราก็อยู่แต่กองหลังนะ แล้วกองหน้าเราก็เดินตกรูนะครับผม <laughs> แล้วก็จะตีมันยังไงอะ แม่ง นะ ก็เร็วนะ ในใน การลดเวลาลงนี่นะครับอ่าได้เพชรกิลเพิ่มมากขึ้นนะครับจากแปดสิบเก้าเมื่อวานนี้ตอนนี้ก็เป็นสามร้อย ยี่สิบเก้านะครับผมก็น้องแพนแพนนะครับอ่า ถามว่าทำไมพี่ถึงมีเพชรกิลเยอะจังครับ สองหมื่นหกพัน ให้บอกตรงๆนะครับพี่จำไม่ได้ครับผม <laughs> ว่ามันมาจากไหนครับ ก็ ยังไงล่ะ ก็คือเริ่มแรกเนี่ย พออัพซีซั่นสามมาใช่ไหม พี่ไม่ได้สนใจนะครับว่าพี่จะได้เพชรกิลเท่าไหร่หรือจะได้อะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ รู้แต่อย่างเดียวคือพี่ใส่ใจแต่เรื่องเรื่องพวกอ่ะหนึ่ง item อ่ะเรื่อง item นะครับกับเรื่อง พลังของมันค่าพลังนะครับแล้วก็ เกมโดยรวมนะครับผม ส่วนนอกนั้นอะไรที่ ของที่รับได้ พี่ก็กดรับกดรับกดรับอย่างเดียวไม่ทันได้มองได้ทันไม่ทันได้สังเกตนะครับว่ามันว่ามันได้มาจากไหนนะครับไม่ได้ใส่ใจเรื่องเรื่องรายได้เข้านะครับ นั่นแหละ <laughs> นะครับก็แต่ว่าสิ่งที่พี่ทำเป็นประจำทุกวัน <coughs> ก็อย่างที่บอกนะครับว่าพี่ login ทุกวันนะครับ อืม เดี๋ยวตอนเย็นหรือตอนบ่ายๆพี่ต้องเข้ามาเช็คอีกทีหนึ่งนะครับตรง login ว่ามีคน login ครบร้อยคนไหมนะครับพี่ได้กดรับก็เฉลี่ยทุกวันทุกวันมันก็ได้หลายร้อยนะครับ แล้วก็ส่งตรงนี้ทุกวัน ส่งตรงนี้นะครับ ส่งความช่วยเหลือตรงนี้เราได้คนละห้าสิบใช่ไหมไม่รู้เขาลดหรือเขาเพิ่มนะครับอ่าเขาปรับเขาปรับ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน เจ็ดสี่ศูนย์ใช่ไหมถ้าเท่าเดิมเนี่ยต้องเจ็ดเก้าศูนย์นะ อุ้ย เหลือคนละยี่สิบเองอะนะครับ ของเดิมเท่าไหร่ห้าสิบเนาะถ้าจำไม่ผิด หรือว่าจำผิด <laughs> เดี๋ยวนี้นี่อะไรเบอร์เบอร์ไปตลอดแล้วนะครับสมองสมองไปหมดแล้ว <laughs> กู ไอ้นี่มึงน่าจะเพิ่มนะส่งจริงๆแล้วน่าจะส่งให้คนทั้งกิลด์นะครับเพราะว่าคนทั้งกิลด์เราก็คือ คนที่เราช่วยกันนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ใครอื่นไกลเลยนะครับในเมื่อเรามาเป็นกิลด์แล้วเขาน่าจะ ให้เราสามารถส่งได้ทุกคนนะครับผม แต่ว่าสมาชิกเราก็เหลืออยู่หนึ่งร้อยสิบคนแล้วนะครับผมถ้าใครรู้สึกว่าใครคิดว่าตัวเอง เข้ามา แล้ว แล้วสามารถที่จะ <coughs> รับผิดชอบได้นะครับ รับผิดชอบก็คือทำตาม รับผิดชอบก็คือทำตามที่หัวกิลสามารถบอกได้นะครับ เนี่ย raid boss เนี่ยง่ายๆเลยนะครับ time start at สี่โมงนะครับ ในบ้านเรานะ เวลาบ้านเราเท่านั้นเองนะครับ ตอน สี่โมง boss list ก็คือ ศูนย์ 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 นี่คือตอนนี้ไม่มี ไม่มี ไม่มีแบบว่า target เป้าหมายต่อไปนะครับ ไม่มี ไม่มีอยู่ใน list นะครับ ก็เขาแล้วก็รอ รอปรับปรุงระบบก่อน รอปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับ นั่นแหละ อ่า ตอนนี้ผมก็คิดว่าพี่เขานั่งทำคลิปอยู่แน่ๆนะครับผม อ่ะ อยากจะแซวมาหลายครั้งแล้วนี่นะครับ ด้านซ้ายบน จากคำว่ากิลด้านบนด้านซ้ายนะครับ ลงมาข้างล่างอีกนิดนึง นายแห่งความสันโดษนะครับผม ทำไมอ่ะ ทำไมเป็นนายแห่งความสันโดษล่ะครับ น้อยใจอะไรอยู่หรือเปล่าพี่ <laughs> นะครับ ฝากถึงหัวหน้านิดนึงนะครับ ก็ใครที่รู้สึกสันโดษ ใครรู้สึกโดดเดี่ยวนะครับ ผมก็มีวิธีแก้นะครับผม ก็แนะนำให้หันมาเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับผม <laughs> และคุณจะไม่มีวันเดินเดียวดายนะครับ <laughs> อันนี้อ่ะสิบเท่าเดิมนะครับผม ครั้งละหนึ่งร้อยอยู่เหมือนเดิมไหม ครั้งหนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะครับ อ่า เรามาเช็คทุกอย่างกัน อืม กิวแล้ว กิวเลตแล้ว พี วี พี เสกพิเศษ มา เดี๋ยวนะ ขอดูอีกทีนึงนะ เอาล่ะ โดยรวมแล้วเขาอัพอะไรได้บ้างนะ เดี๋ยวลืม นะ ชัดๆเลย ชัดๆเลย ปรับเพิ่ม balance ก็คือปรับเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ก็เมื่อกี้เห็นแล้วนะครับ ปรับลดเวลาในการสร้าง ranger อ่า ranger ก็ออกเร็วขึ้นนะครับ ปรับเพิ่มการใช้ skill เดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่กัน อืม เออ แล้วก็ปรับเพิ่มความสามารถของ ranger แปดดาวทั้งหมด เอาแปดดาวทั้งหมดก่อนแล้วกัน เจ็ดดาวบางส่วนก็ไม่รู้เจ็ดดาวตัวไหนนะ อ่ะ อ่า โอเค โอเค ไอเนี้ย ปรับเพิ่มการใช้ skill ตอนแรกมันอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ใช่ไหม ของเดิมพื้นฐาน อ๋อ เป็น สี่สิบแปด แล้วนะครับผม แล้วก็เทพีอาบน้ำจากเท่าไหร่จาก ยี่สิบ กว่านะครับ ก็เป็น สามสิบห้า นะครับ เพิ่มทุกตัวนะ อัตราการใช้ skill skill rate เพิ่มขึ้นทุกตัวนะครับ อืม เยี่ยมมาก โอเค เฟยหงก็ สามสิบสี่ ตอนนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าพวกนี้นะครับ <coughs> พวก ranger พวกเนี้ยที่อัตราการใช้ skill เพิ่มขึ้นนะครับ ยิ่งใส่ของที่ติด rate skill ขึ้นไปมากขึ้นมันก็ยิ่งทำให้ออก skill บ่อยขึ้นนะครับ เราจะเป็นจะตายอย่างที่ผมบอกนะครับ เราจะเป็นจะตายในด่านไหนๆก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็น พี วี พี หรือว่า stage หลัก หรือว่า Battle เอ่อ หรือว่าเป็น เอ่อ stage พิเศษนะครับ มันขึ้นอยู่กับ skill ล้วนๆครับผม เพราะว่าเราไม่ได้หวังกับตีปกติของมันเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ ป่ะ เดี๋ยวเราไปอะไรกันต่อดี อ่า แปดดาวทุกตัวนะครับ ปรับค่าพลังใช่ไหม ยังพอจำไม่ได้ไหมเอ่ยว่าของเดิมมันเท่าไหร่ไอ้ผมจำได้ว่าของเดิมเนี่ยพลังโจมตีอยู่ที่ เก้าพัน กว่านะครับผม อ่าพลังเวทโจมตีนะอยู่ที่ เก้าพัน กว่าผมจำได้แม่นเลยสอง เก้าพันสอง หรือไงเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับก็พลังเวทโจมตีก็เพิ่มขึ้นแล้วเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ พลังชีวิตก็มากขึ้นนะครับผมผมจำได้มันไม่ใช่ สองหมื่น น่ะไม่ใช่ สองหมื่นสองพัน แน่ๆครับเห็นเห็น แต่จำไม่ได้ของเดิมเท่าไหร่นะครับเนี่ยแต่จำได้ว่ามันไม่ถึง สองหมื่นสองพัน แน่ๆอ่าลองมาดู Ultra Machine กันนะครับ พลังชีวิต ห้าหมื่นห้าพัน พลังป้องกันแปด อืมเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันสาย มันสายคนละสายกัน ดูอะไรวะเนี่ยที่ที่ผมจำได้นะอ่ะเฟยหงแล้วกันนะครับอันนี้ก็เสือกใส่ พลังชีวิต ของเดิมมันไม่น่าจะถึงแสนนะถึงจะบวกไปแล้วก็มันน่าอยู่ที่ เก้าหมื่น กว่านะครับพลังชีวิตอะไรก็เพิ่มขึ้นนะครับผม อืม แต่ก็โดยรวม ค่าปกติโดยรวมเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับผมก็คืออัตราติดคีไม่มีนะครับอัตราการหลบหลีกไม่มีอัตราการหลบ skill ไม่มีต้าน skill ไม่มีสำหรับสายไหวพริบนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวค่อยโอเคก็เห็นคร่าวๆแล้วแหละว่าเปลี่ยนแปลงตรงไหนนะ เรื่อง Ranger นะครับเปลี่ยนแปลงตรงไหนเราเห็นแล้วนะอ่ะโอเค มาอะไรอีกนะ เพิ่มแร่ที่รับต่อเวลาก็เมื่อกี้ มันเพิ่มตรงไหนวะมึงลด ให้มันช้าลงนั่นน่ะ <laughs> แล้วเมื่อกี้แร่ผมจาก สี่พัน กว่าเหลืออยู่ สามพันแปดร้อย นะครับ กูเห็นนะกูเห็นนะมึงแอบปรับลดตรงนั้นแต่ไม่ยอมบอกนะไอ้เรื่องปรับลดเนี่ยเจ้าเล่ห์ชิบหายเลย แล้วก็ปรับ balance ของเอฟเฟกต์อัตโนมัติ เอ้ยเอฟเฟกต์ของสมบัตินะครับ ปรับ เอ ไอ ปล่อยศัตรู อันนี้คือเราจะต้องไปไปสู้ใน พี วี พี ใช่ไหม เดี๋ยวดูอัปเกรดก่อนว่าราคาเพิ่มราคาลดไหมนะครับผม เพิ่มไหมลดไหม จำไม่ได้ว่ะลืม <laughs> ลืมจำ ลืมจำนะครับ มันน่าจะเพิ่มนะเนี่ยอันเนี้ย เพิ่มมาวะ เอออันนี้จำไม่ได้นะครับผมขออภัยด้วยนะครับ ใครรู้ก็ใครรู้ก็บอกหน่อยหน่อยแล้วกันนะว่าราคาอัปเกรดเพิ่มเปล่าเพิ่มหรือลดนะครับผม อ่ะเมื่อกี้ได้อะไร ขึ้นลีกแล้วเหรอ ขึ้นมาเองอีกแล้วใช่ไหม ราคา ราคาพวกนี้ก็ยังประมาณเดิมนะครับ อืม แปดหมื่นเก้าพัน สำหรับ สำหรับห้าดาวนะครับแล้วก็หกร้อยกว่าบาทเอ้ย หกร้อยเพชรม่วงนะครับเพชร พี วี พี สำหรับสองดาวนะครับผม เฮ้ยพลังป้องกันกายตั้ง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอาดีวะ เฮ้ย เฮ้ย เอา ไว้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 ก่อนนะครับ อย่านอกเรื่อง ตามอย่านอกเรื่อง ป่ะ เราไปดูกันว่าใน พี วี พี มันจะฉลาดขึ้นไหมนะครับ ก็ เอาไง วิลสัน วิลสัน ตามที่สัญญากันไว้นะครับ หวังว่าคงจะเห็นชัดๆนะ ยังใช้สองขนนกเหมือนเดิมนะครับผม พี วี พี ไป มาแล้วผู้พิทักษ์กิวเรา พอๆกันนะครับ ก็คือเขาปรับให้เร็วขึ้น เรนเจอร์ออกเร็วขึ้นใช่ไหม แต่แร่เราน้อยลงอ่ะ มันก็ มันก็ออกช้าเหมือนเดิมนะครับ แต่เดินเร็วขึ้น ชิปหายน่าจะอมตะไง แสดเอ้ย อ่าดูวิวสันดูกันชัดๆนะครับผม ผม ไม่มีเวลาอธิบายนะครับ <laughs> ไม่ทันได้อธิบายมัวแต่มองจอนะครับผม อ่ะ วิวสันเราเป็นไง ใช้ skill นี่ skill skill อะไรวะ <laughs> คือเท่าที่คิดนะ ก็คือวิลสันเนี่ย เลเวลมันยังต่ำอยู่นะครับ อ่า skill ก็เลยเป็นกลายเป็น skill ที่ มีความพิเศษก็คือไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับศัตรูนะครับผม <laughs> skill ใหม่นะครับ <laughs> ผมพูดเล่นนะ ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็ skill มันยังยังเลเวลต่ำอยู่นะครับ ก็เลย skill อาจจะยังไม่ได้ผลอะไรมากมายนะครับ อ่ะ เรามาต่อกัน ถ้าเกิดเลเวลมันสูงแล้วเนี่ย ถ้าเราฆ่าฆ่าวิลสันได้หลายๆรอบหน่อยเนี่ย น่าจะเก่งนะครับ ปรับรางวัลจากการเคลียร์ stage นะครับผม อ่า ใน stage หลักนะครับ เพิ่มรางวัล เออ ใน special stage ด้วย เอาไหนก่อนดี special stage ก่อนละกัน เราไปดูว่าซูเปอร์ริวนาเรากลับมาหรือยังนะครับผม เหรียญขนนกพิเศษ แล้วก็กบแดงนะครับ อ่ะ เรามาดูกัน จริงๆ เมื่อวานผมทำคลิปผ่านด่านมาแล้วนะ แต่ว่าเมื่อวานเป็น สุดท้ายไม่ได้ออกแหละ คลิปนี้นะครับผม คลิป คลิปที่ทำไว้ คลิปผ่านด่านนี้ทำไว้นะครับ ต้องทำใหม่นะครับผม ก็ <coughs> เมื่อวานนี้นะ แต่ว่าไม่ได้จดไอ้นี่ไว้ เดี๋ยวเรามาดูกัน ค่าประสบการณ์ของเดิมผมคือ หกเจ็ด แปดหก ห้าหกห้า นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า stage พิเศษนะครับผม ของเดิมซีซั่นสองนะครับ ผมจำได้แม่นเลยนะครับ ว่าเราเราจะได้ สุสานแม่เหล็กเนี่ย เราจะได้ค่าประสบการณ์อยู่ประมาณ แสนแสนเท่าไหร่วะ แสนขึ้นไปอ่ะ แสนสองหรือแสนห้าหรือเท่าไหร่เนี่ยละนะครับ ถ้าเกิดเราใช้กระป๋องด้วยนะ เราต้องกดกระป๋องด้วยนะ เดี๋ยวค่าประสบการณ์ ranger ด้วย ต้องใส่ใส่มา ใส่ตัวที่เก็บเลเวลยากที่สุดสำหรับเรานะ เวลานี้นะครับผม อยู่ไหนล่ะ อืมลองใส่เข้าไปนะครับ อ่ะ ถ้าสามตัวนี้ไม่ขึ้นก็ไม่รู้ยังไงละ นะครับผม มันต้องขึ้นสักตัวละนะ เลเวลอ่ะ อ่ะ เอลินอยู่เก้าสิบแปดนะ สามสิบเอ็ด ป่ะ เราไปดูกัน เฮ้ย ไปกดไป พี วี พี ทำหอยได้ล่ะ เร็วๆ เอ้ย นี่ไง นี่ไง โอ้โห รางวัลที่แจก โอ้โห สุดยอด โอ้โห อยากจะบอกว่าสุดยอดมากนะครับผม โอ้โห <laughs> ไม่รู้จะพูดคำไหนนะครับผม เออ งี้สิ เยี่ยมยอดเลยนะครับ เยี่ยมเลยนะครับผม เอาอะไรออกไม่รู้อะ เอาอะไรออกอะ <coughs> เขาเอาอะไรออกไป เป็น เขาเอาไอ้นี่ออกไปนะครับ เอ่อ ไอเทมอะ พวกไอเทมอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ใส่ ใช่ไหม เอาไอเทมออกไม่รู้นะ เขาแล้วก็ใส่หกดาว เจ็ดดาว มาด้วยนะครับ กบแดง แต่เรายังจับได้สี่อันบนเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> ปรับความยากขึ้นไหม ยากขึ้นไหม เดี๋ยวเราดูกันนะครับ เรามาดูกัน <coughs> โอ้ย ส่งเพื่อนโง่ๆอย่างนี้กู ยากขึ้นไหมอ่ะ นั่นไงมันยากขึ้นแล้วนะครับผม ชัวชัว คือว่า ถ้ายากอ่ะ มันก็ไม่ใช่ปัญหาของของคนที่เลเวลเยอะนะครับ มันเป็นปัญหาสำหรับน้องๆนะครับผม น้องๆกับคนที่เล่นมาใหม่ๆนะครับ จะจะเป็นปัญหานะครับ ตรงนั้นนะ ว่าจะผ่านไม่ได้นะครับ ถึงจะเพิ่มกบขึ้นมา แต่ก็ต้องต้องอดทนนะครับ ในการเก็บเลเวลนะ ก็ทุกคนก็ต้องกดอดทนมาก่อน เหมือนกันนะครับผม แต่ก่อนผมพี่ก็เล่นไม่ผ่านอะไรบ้างละเหมือนกันนะครับ ไม่มีใครมาถึงแล้วเล่นด่านหกผ่านได้เลยนะครับผม ก็ต้องไปเริ่มจากด่านหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย เริ่มมาเรื่อยๆ เก็บเลเวลมาเรื่อยๆนะครับ ยากขึ้นไหม ยากขึ้นนะ นะครับ ศัตรูก็ไม่ตายนะ ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันที่แล้วนี่ก็คือพอยิงไอ้นี่ไปปั๊บ ยิง missile ไปเนี่ยศัตรูก็ตายเลยนะครับ คราวนี้ไม่ตายนะครับผม อันนี้ก็ยันไปเรื่อยๆ อาจจะนานหน่อย แล้วก็ พี่ก็ไม่ได้เอาตัวดีๆเข้ามาด้วยนะครับผม ยันแม่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ กด auto ละ auto มีคูณสามไหม ไม่มีนะครับ ยังคูณสองเท่าเดิม อืม ยันไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อยนะครับผม <laughs> โอเค สักเริ่มดันไปละ ดันเข้าละ ดันเข้า แล้วคราวนี้เราก็เริ่มซอยนะครับผม เปล่านะ <laughs> ซอย เฮ้ย อย่าคิดลึกนะครับผม ซอยเท้าเดินหน้านะครับผม เราเริ่มดันเข้าแล้วนะครับ นะ เอาละ ใครคิดลึกเดี๋ยวแม่งมาคอมเมนต์แน่ๆนะครับผม โอเค ผ่านแล้วแหละ โอ้เล่นยัน hurry up เลยเว้ย แต่มันก็คุ้มหรือเปล่า หวังว่าโอกาสในการ drop มันจะเพิ่มขึ้น คุย ไม่เป็นไรนะครับ เหมือนเดิม สี่บรรทัดบนนะครับผม <laughs> โอกาส drop ของสี่บรรทัดล่างนี่คือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยัง เดี๋ยวเกมมันน้อยใจนะครับ ด่ามันมากนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับ ที่อุตส่าห์ ใส่กบแดง ใส่ ranger มี skill มาให้นะครับ อย่างนี้เออ น่าเล่น น่าจูงใจ น่าติดตามนะครับผม ก็ดูค่าประสบการณ์กัน ของใหม่เป็น หกแปดแปดเก้า นะครับ หกแปดสาม ลบของเดิมคือ หกเจ็ด แปดหกห้าหกห้า นะครับผม เท่ากับ หนึ่งแสน ได้เยอะขึ้นนะครับผม ได้เยอะขึ้นนะ แล้วก็ ไปเดี๋ยวเราไปดูด่านสุดท้ายกัน อ่ะ อันนี้เพิ่มเยอะไหม เพิ่มเมื่อกี้มีอยู่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเลเวล เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก็เพิ่มมาประมาณ สิบ สอง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคเลยนะครับผม ถือว่าโอเคนะครับ ได้เลเวลอย่างนี้นะ อ่ะ เรามาดู ลัด ลัดกันหน่อยแล้วกันนะ ดูด่านสุดท้ายเลยนะครับ เมื่อวานผมคำนวณเลเวลไว้ให้แล้ว อยู่จริงๆแล้วมันอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ เล่นด่านสุดท้ายนะครับ <coughs> เอ้ยไม่ใช่ เล่นด่านสุดท้ายจะได้ สี่หมื่นหกพัน นะครับผม มาดูตอนนี้เราจะได้ สี่หมื่น เท่าไหร่ อ่า เลเวลปัจจุบันคือ หกแปดแปดเก้า นะครับ หกแปดสาม ไป เราไปดูกัน ว่าเล่นด่านสุดท้ายจะได้เลเวลเท่าไหร่นะ เราจะยากขึ้นไหมนะครับ น่าจะเป็นสุดท้ายละ ปะ ยี่สิบห้า นาทีละ ยี่สิบเจ็ด นาทีเดี๋ยวมันจะตัดแล้วนะครับผม อือหือ อือหือ อ่า นินจาก็เห็นอย่างที่เห็นนะครับ ว่าใช้ skill ตั้งแต่เริ่มแล้วนะยากขึ้นนะครับผม ไฟหงโดนทีเดียวตายนะ ซึ่งเมื่อวานนี้ยังยืนระยะได้อยู่ ก็คือโดน โดน โดนหลายที่อยู่อ่ะ กว่าจะตายนะครับผม แต่นี้ศัตรูก็ตีแรงขึ้นนะอ่า เดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะออกไปดู skill อีกทีนึง อีกอย่างหนึ่งแล้วกัน ยี่สิบเจ็ด นาทีแล้วอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอาล่ะ ตอนนี้ก็ชนะแล้วนะครับ อ่า ได้เลเวลของตัวละครนี้อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน นะครับผม ไอสัตว์แล้วกูจะดูได้ไงอะ รางวัลอะ รางวัลก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับ ก็เป็นกบเขียวนะครับผมดูเลเวลนะครับ ดูเลเวลแล้วจบเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปมันจะขาดนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมคำนวณให้ ก็ ทำไมเลเวลมันลดลงนะครับ ก็คราวนี้เล่นแล้วจะได้อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับผม เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ ซึ่ง <coughs> เมื่อวานนี้ ก่อนอัปเดตนะครับ จะจะจะเล่นแล้วได้ สี่หมื่นหกพัน นะครับผม อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมไม่ผิดพลาดแน่ๆนะครับ เออว่าเดี๋ยวดูว่าเกมเขาจะปรับลดอะไรปรับอะไรอีกทีนึงหรือเปล่านะครับผม โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม